ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OPERACLUB EPT Channel by DJ Gaming Harry. Today we will open this set Sky 2021 Panini New Year Set. Inside have 4 buck and 3 sport, 2 of soccer, 1 football and 1 baseball. Let's see what we gonna get today. We will open first one. Maybe we will open the Panini Prism Premier League. I hope we gonna get something special. โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด 4 กล่องพิเศษนะครับ New Year Set นะ ก็ 3 สปอร์ต 4 กล่อง ฟุตบอล 2 เบสบอล 1 แล้วก็อเมริกันฟุตบอล 1 ผมหวังว่าผมจะได้ซาร่านะ เพราะว่าเขาได้นักเตะยอดเยี่ยม ประจำปี ร่วมกับฮึนมินซอน ก็หวังว่าจะได้ซาร่ามาเป็นอะไร หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจพิเศษนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะ
Let's go!
ไปกันเลย Let's go จะได้เจออะไร เริ่มกันที่ฟุตบอลเลยนะครับ เพราะเรามั่นใจมากนะครับ ซาร่าเราต้องมานะ อู้ บูโน่ เฟอร์นันเดส แมนยู นี่ใบเบสนี่ผมแทบจะเก็บได้ครบทีมเลยนะเนี่ย ไคลี่วอลเกอร์ โรตัน เดนิส แจม คาสเปอร์ ลูกี้ อเล็กซิส เคลิชี ทากาย เบอร์นาร์ด ปาสเกล เจมส์ จัสติน ลูกี้ nice ลูกี้วัน ในเนี่ยสิ่งที่เราหวังเนี่ยเป็นการ์ดพิเศษที่เขาเรียกพาวซ่านะ ขอให้ลุ้นได้นักเตะดีๆนะครับ เพราะว่าพิซซึมนี่เป็นอะไรที่ออกยากมากนะครับ ทิสโก้ คาวิน จิบ จอช แม็กกิน โอ้ silver นะใบนี้ วิงวับนะ ได้อยู่ นี่แหละครับที่เราหวังนะครับ แต่ไม่เป็นดังหวังนะ ทั้งหมดจะมีอยู่ 3 ใบนะ แจ็ค ลิเวอร์มอร์ส บู พาวซ่า โอ้มี pink ด้วยครับอเล็กซานเดอร์ มาลโตวิก นี่หายากนะตัวนี้ pink พาวซ่าแล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็นโอ้ลิเวอร์พูลครับ ว่าแล้วไงครับ color match ครับเลสพาวซ่า โมฮัมเหม็ด ซาลาใบนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเกรดนี่ก็ 5-6 พันได้นะใบนี้ Hit of the box Hit of the box โมฮัมเหม็ดซาลาพระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เป็น color match ด้วยนะเลดพาวซ่า แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น Parallel Paralis นิวคาสเซิลยูไนเต็ดโมดเฟีย คือ เซตนี้ฮิตไปละสบายละไม่มีอะไรที่จะต้องหวัง ก็ไปต่อเรื่อยๆครับ กับ คือคุ้มค่าแล้วอะซาร่าใบเดียวเนี่ย ผมคิดว่าผมเกรดแล้วผมขายได้นะ น่าจะหลัก หลายพันอะ ซีดีแลม ทอมแบดรี อันนี้มาต่อกันด้วยอเมริกันฟุตบอลนะครับ แอนโทนิโอกิบสันใบนี้ดีนะ มาลิดคูปจอช ไรอันสวิฟ จาเลต โอ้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  silver มาแล้วครับทาเลต จูเนียร์ rookie ด้วยครับ ไม่เลวนะ ใบนี้ ว้าว มาแล้วประเดิมด้วยกรีแอเลส rookie พาวซ่า เจสัน โอเว่น แล้วก็ DK แมคแคปอู้ใบนี้ดีนะชื่อคุณ red พาวซ่าโอ้ red ล้วนๆครับคาร์ลอส red พาวซ่า rookie ด้วย ได้ rookie หลายใบแล้วนะ หมดแล้วนะครับสำหรับพาวซ่าทำไมมาอยู่ตรงกลางไม่รู้นะ ก็ ต่อไปก็เป็น rookie ล้วนๆแต่เป็นใบ base นะเนลสัน โอ้ใบนี้คูเซกครับ โทนี่ rookie แซม rookie ทรโว rookie นาจิ rookie All America สวยอยู่นะ อาริเจนมิเชล โรนัลด์มอสใบนี้ก็ดี ราเชลจูเนียร์ rookie อเมริกา สิ่งที่เราหวังคือทราเวลลอรินกับแม็กโจนนะ ไม่ออก ไม่ออกไม่เป็นไร เพราะว่าคุ้มแล้วสำหรับเซตนี้ ซาร่า color match red Pulsar คุ้มๆไปเลยครับ แน่นอนจริงๆ มาต่อกันที่เบสบอลครับ ในกล่องนี้ลุ้น one of one ด้วยนะ ก็หวังว่าเราจะได้อะไรดีๆ ออกมาให้เห็นนะ silver อะไรก็ได้แหละนะ สตีเฟนสัน เทเลอร์ สตีเฟนสัน rookie นะ ควานิโอ นี่ถ้าเป็น rookie จะดีมากใบนี้ วอลเกอร์ บูเลอร์ โอ้ silver ครับ เดลตัน ไม่ใช่ rookie นะ แจ็ค วูฟฟอร์ด นี่ rookie ใช่ สเตทลุย โอ้ red disco ครับ คริสตัน ฮิวระ ใบนี้น่าสนใจอยู่ เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นเล่นอยู่นะ Another Red Disco ครับ เดเลน คาสัน จอส ก็ไม่เลวนะ โมช็อต ซิเล็ก ถ้าเป็น silver ด้วยจะดีนะ ไม่เลวสำหรับกล่องนี้แต่ไม่ได้ใบ run ไม่ได้อะไรพิเศษ ปิดท้ายกันด้วยโมเสกครับ ก็หวังว่าเราจะได้อะไรดีๆนะ รอบที่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดมาแล้ว ก็เหลือเอ็มบัปเป้นะที่ยังไม่ได้ เป็นพวก red Pulsar blue Pulsar อะไรอย่างนี้ ก็เราก็หวังว่าจะได้อะไรดีๆ กลับคืนมาบ้าง มาดูกัน โรบิน สโตเรอร์ rookie rookie โบยาต้า ไอแวน rookie โทมัส สเปนหรือเปล่า ไม่ใช่ เช็กรีพับลิกนะครับ สโลวาเกีย มิแลน ฟินแลนด์ rookie ออสเตรเลีย มาคัส อิเนส โอ้ สเปนมาแล้ว อู้คายฮาวเวต ถ้าได้เป็น blue Pulsar นี่จะดีมากนะ เอริกมิชชั่น นิโคโล ซาเนโร เนโก โยโย แคนเซโล โอ้ มาอีกแล้ว เอ็มบัปเป้ ทำไมไม่มาเป็น blue Pulsar red Pulsar บ้างนะ วิกสเตอร์ แฟงเดอร์โจนันนี่ได้แล้ว โอ้ my god พระเจ้าครับ Hit of the box นะครับ เป็น rookie ด้วยนะ ตัวนี้มาแรงมากๆ คามาเวนก้านะครับ น่าเก็บ น่าเก็บไปนี่ โอ้ แมนนวล โลคาเตลลี่ครับ ดูดิ ออกแต่ใบดีๆนะครับ โมเสก color match นะ คามาเวนก้านี่ก็ color match อันนี้ถ้าเป็น blue ล้วนนี่จะดีมาก โอ้แอนดี้โรบินสัน พระเจ้า สามใบนี้ดีหมดเลยนะครับ นี่ก็เล่นอยู่ในลีกนะ ออสเตรเลียหลุยเป็น rookie ด้วยใบนี้ ก็คิดว่าดีนะ ถ้าเป็นคนออสเตรเลียเล่นนะ คนออสเตรเลียบ้าบอลอยู่แล้ว ใบนี้น่าจะเป็นตัวเด็ดเบอร์ 10 ด้วยนะครับ โหโมเสกกล่องนี้คือสุดๆนะครับ ดีทุกใบนะ สกอตแลนด์ สกอต แมคเคนนาด ซิลเวอร์ ดีทุกใบครับ บอกเลย คุ้มๆไปแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ชมความงามของคามังกาอีกรอบหนึ่ง ดูดิ มันต้อง 10 อยู่แล้วนะครับ คอนนุ่ง corner เซนตงเซนเตอร์ได้หมดนะ ครบ ไม่มีริ้วรอย ความงามสุดยอด color match ด้วย เสื้อน้ำเงินเห็นไหมพื้นแดง ถุงเท้าแดง color match คามาเวนก้านะ โอเคครับ ถ้ายังไง คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ดูว่าเดี๋ยวเรามีอะไรมาเปิดให้เพื่อนได้ดูกันอีก ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับอ๋อเดี๋ยวมีโชว์นิดนึงนะครับ พอดีไปเปิดงานเวเฟอร์มาของโจจูสึไคเซ็นนะครับ อะไรนะ มหาเวทผนึกมารได้ใบนี้มาครับ SP พิเศษของจูจิ อิทาโดริ คุ้มๆเลยนะครับ สวย ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ไปหาเปิดกันได้งานเวเฟอร์ของบันไดปี 2021 นะ ใบนี้ใบที่อยากได้เปิดได้ก็ดีใจครับ ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
Let's go! Let's go!